มื้อนี้ยายจะทำต้มยำปลากระพงเนาะค่ะ ยายก็ต้มน้ำเดือดแล้วค่ะ ยายก็สิใส่ข่าตะไคร้ พริก ลงไปต้มก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รอเดือดสักนาทีหนึ่งเนาะค่ะ ให้ความหอมของข่าตะไคร้ออกมา ยายก็สิเตรียมเครื่องปรุงเนาะค่ะ เครื่องปรุงยายก็สิมีน้ำปลากับดอกเกลือเนาะค่ะเนาะ สองอย่าง ยาย ความขี้ลืมของยายเนาะค่ะ ยายบ่ได้เตรียมพร้อม เดี๋ยวยาย อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ยายใส่หอมนำเนาะค่ะ หม้อก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจะเอาเครื่องลงเนาะค่ะ ค่ะ หอมหัวใหญ่ลงค่ะ ยายก็สิเอาปลาลงเนาะค่ะเนาะ ได้ปลากระพงมามื้อนี้ ต้มยำปลากระพงเนาะค่ะ แต่ยายจะใส่แค่มะเขือเทศเนาะค่ะ สิบ่ใส่มะขามเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายจะบ่กินรสจัดเนาะค่ะ ปลาเดี๋ยวแป๊บเดียวก็สุก ยายใส่มะเขือเทศลงไปเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวยายสิปรุงเครื่องไปเลยค่ะ ยายช้อนไว้ใส่เนาะ ค่ะ ใส่ดอกเกลือไปหน่อยเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาเนาะค่ะ พอเนาะ ส่ำนี้ค่ะ ถ้าจืดก็จั่งเติมทีหลังเนาะค่ะ ยายใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ปิดฝาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ รอเพิ่นเดือดอีกครั้งหนึ่งก็สุกพอดีแล้วค่ะ รอจักพักเนาะค่ะ หม้อก็เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ เต็มหม้อพอดีเนาะค่ะ ปลาสองตัว นี่ค่ะ ต้มยำปลายายก็ใส่แต่มะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ ยายจะบ่เอาเปรี้ยวจัด เดี๋ยวยายสิซิมเบิ่งเนาะค่ะ เดือดแรงเกินไปเดี๋ยวก็น้ำก็สิกระเซ็นลงเนาะค่ะ ค่ะ ปลาสิเป็นอีหยังที่สุกเร็วเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ส่ำนี้เนื้อก็เริ่มยุ่ยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ยายจะชิมเนาะค่ะ แกงกินกันเองค่ะ เอาช้อนนี่เนาะค่ะ ชิม โอ้ย พอดีเลยค่ะ ดีนะยายบ่หนักน้ำปลากว่านี้ กำลังซดคล่องคอเนาะค่ะ ใบมะกรูดโรยเนาะค่ะ น้ำก็เดือดแรงเดี๋ยวปลายายเละ ยายลดลง ค่ะ ยายก็สิโรยโดยผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ยายหั่น หั่นพอประมาณเนาะค่ะ โรยลงไป นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำปลากระพงเนาะค่ะ มื้อนี้ ต้มยำใส่มะเขือเทศนี่แหละค่ะ บ่ได้ใส่มะนาว บ่ได้ใส่น้ำมะขามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ เดี๋ยวยายตักลงถ้วยก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กำลังกินค่ะ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำปลากระพงเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ นี่จ้ะ ยายก็ตักลงถ้วยละสองชิ้นเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินต้มยำปลากระพงกับยายเนาะ ยายขอฝากชมคลิปให้ยายลีชาแนลนี่เด้อค่ะเด้อ ช่อง สว ดอกค่ะ ก็มีแต่เรื่องอาหารการกินนี่แหละค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอให้ท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรง กินปลาเนาะค่ะเนาะ สว แล้ว ย่อยก็ง่ายเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ